ความรักก็เหมือนสายลม บางครั้งพัดแรง บางครั้งพัดเบาๆ ให้เราสัมผัสซึมซับช่วงเวลานั้นให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าสายลมจะพัดผ่านไปเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวสายลมแห่งรักใหม่ก็จะพัดผ่านมาอีกครั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู สัปดาห์นี้ความรักของคุณเต็มไปด้วยพลังของการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ ไพ่ทั้ง3ใบของคุณพูดถึงการฟื้นหัวใจ ความมุ่งมั่น และความชัดเจนในความรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด ไพ่ราชาดาบใบแรก หมายถึงการกลับมาใช้เหตุผลนำทางในความรัก คุณอาจเคยเจ็บ เคยผิดหวัง หรือเคยเจอใครบางคนที่ไม่ชัดเจนมาก่อน แต่ตอนนี้คุณกำลังกลับมาแข็งแกร่งขึ้น รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร และจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายหัวใจอีก ไพ่ The Magician ต่อมา คือพลังของการเริ่มต้นใหม่ที่มีเสน่ห์มากคุณ มีโอกาสจะดึงดูดคนใหม่เข้ามาในชีวิต คนที่เห็นคุณค่าของตัวคุณจริง ๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากพลังงานดีๆ และความมั่นใจในตัวเอง และไพ่อัศวินไม้เท้าใบสุดท้าย สื่อถึงความตื่นเต้นและการเคลื่อนไหว คนนี้อาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นคนที่มีพลัง มั่นใจ มีความเป็นผู้นำ และทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยไฟแห่งความสนใจซึ่งกันและกัน แต่ไพ่ก็เตือนเล็กน้อยว่า อย่าลืมควบคุมอารมณ์และจังหวะ เพราะบางครั้งไฟแห่งความหลงไหลอาจลุกเร็วเกินไป ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่10ดาบใบแรก แสดงถึงพลังของความเหนื่อยหรือความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ คุณหรือคนรักอาจรู้สึกเหมือนพูดกันไม่เข้าใจ หรือมีบางอย่างที่ทำให้จิตใจดูห่างกันไปบ้าง ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบต่อมา บ่งบอกว่าคุณทั้งสองกำลังพยายามต่อสู้เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้จะมีอุปสรรคหรือความไม่เข้าใจ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างกัน และไพ่เด็กถ้วยใบสุดท้าย คือพลังของการให้อภัยและความอ่อนโยน มันบอกว่าหลังจากผ่านช่วงที่เหนื่อย ความรักของคุณกำลังจะกลับมานุ่มนวลขึ้นอีกครั้ง คุณทั้งสองจะเริ่มคุยกันด้วยรอยยิ้ม และอาจมีเหตุการณ์เล็กๆ ที่ทำให้หัวใจกลับมาพองโตอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของคุณในสัปดาห์นี้อาจไม่ได้โรแมนติกมาก แต่จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความจริงใจที่มากขึ้น สำหรับชาวธนู ความรักของคุณในสัปดาห์นี้ คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในพลังของหัวใจตัวเองอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ไพ่กำลังบอกว่า ความรักของคุณกำลังกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แค่เปิดใจและเดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้ม ความรักดีๆกำลังรออยู่ตรงหน้า สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวธนู เปี่ยมด้วยไฟแห่งความหวัง และพร้อมให้สายลมแห่งรักใหม่พัดผ่านมาอีกครั้ง